สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ 23 พฤศจิกายน 2564 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,646.42 จุด ลดลงไป 3.12 จุด หรือว่าติดลบไป 0.19% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 90,000 ล้านบาทเศษๆโดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้ในวันนี้ก็เป็นทางด้านของกลุ่ม ICT ส่วนแรงขายนั้นก็มาจากกลุ่มที่ปรับลดลงก็คือกลุ่มธนาคาร และก็กลุ่มพลังงาน โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ BLA บวกเพิ่มขึ้นมา 4.17% ก็ได้อานิสงส์จากการที่bond yield นั้นพุ่งขึ้นมาแรง หลังจากที่เจอโรม พาวเวลนั้นได้รับการเสนอชื่อให้เป็นประธาน Fed ในสมัยที่ 2 ทางด้านของ RS ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.67% ก็มีข่าวว่าเตรียมที่จะ list ทางด้านของ Popcoin Token ใน Bitkub Exchange ตอนช่วงเดือนมกราคมปีหน้านี้ ขณะที่แนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส 4 ปี 64 ก็เห็นสัญญาณการฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างโดดเด่น ทางด้านของ STPI ราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรงถึง 16.59% หลังจากที่ผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 64 นี้พลิกมามีกำไร year on year และก็นอกจากนี้ยังมีการขายสิทธิ์เช่า 3 โครงการเข้ากองทรัสต์ KTBSTMR ซึ่งก็จะรับรู้รายได้กว่า 2,300 ล้านบาท แล้วก็มีการถือหุ้นเพิ่มเติมอีกด้วย ทางด้านของ SA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 8.49% ก็มีการตั้งบริษัทย่อย SAM ขึ้นมาบริหารสินทรัพย์มูลค่ากว่า 200 ล้านบาท ทางด้านของ AS ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 7.51% ก็ได้แรงหนุนมาจากเกมใหม่ ซึ่งก็น่าจะทำให้แนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส 4 ปี 64 นี้เติบโตได้อย่างโดดเด่นมาก นอกจากนี้ยังมีการต่อยอดธุรกิจเกมแนว NFT แล้วก็ปีหน้านั้นก็จะรุกไปยังตลาดเวียดนามด้วย ทางด้านของ MACO ราคาหุ้นบวกต่อเนื่อง วันนี้ขึ้นมาอีก 4.26% ก็หลังจากที่บอร์ดบริษัทนั้นมีการอนุมัติให้ขายบิลบอร์ดดั้งเดิมให้กับบริษัท Plan B และก็นอกจากนี้ยังมีการร่วมมือกับทางด้านของบริษัท Yggdrasil หรือว่า YGG เพื่อที่จะขยายธุรกิจไปยังธุรกิจเกม Publishing เพิ่มเติมอีกด้วย ทางด้านของ PF หรือว่า Property Perfect วันนี้บวกขึ้นมาได้ (0.26%) ก็มีการคาดการณ์กันว่าจะขายสกีรีสอร์ทคิโรโรในญี่ปุ่น ก็จะทำให้บันทึกกำไรได้กว่า 1,440 ล้านบาทเลยทีเดียว ทางด้านของ SVT ราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรงถึง 14.68% ก็มีการตั้งเป้ารายได้ในปีหน้าว่าจะเติบโตได้ 25% แล้วก็เตรียมที่จะรุกแฟรนไชส์ขาย Vending Machine เพิ่มเติมอีกกว่า 2,000 ตู้ ทางด้านหุ้นที่ปรับลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของเมกาติดลบไป 5.41% SKN ติดลบไป 4.29% CI ติดลบไป 5.52% แล้วก็เฮงลิสซิ่งติดลบไป 3.74% ก็หุ้นต่างๆเหล่านี้คาดว่าถูก Take Profit กันหลังจากช่วงก่อนหน้าก็ปรับขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งแต่ละหุ้นเองก็ยังไม่ได้มีประเด็นลบอะไรที่ส่งผลต่อทางด้านของตัวราคาหุ้นอย่างมีนัยสำคัญ ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการ Take Profit กันออกมา ทางด้านของ TU ราคาหุ้นติดลบไป 3.48% ก็ถูกกดดันมาจากการแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่ในยุโรป ซึ่งก็จะไปกระทบต่อยอดขาย แล้วก็ยอดส่งออกอาหารทะเลกระป๋อง ซึ่งก็อาจจะหดตัวกันมาได้ ทางด้านของ SSP ราคาหุ้นติดลบไป 4.35% ก็เป็นการถูก Sell on Fact กันออกมาหลังจากที่ประกาศว่า COD โรงไฟฟ้าพลังงานลมในเวียดนามกำลังผลิตกว่า 48 เมกะวัตต์แล้ว ทางด้านของ STEC วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 3.76% ก็เป็นการถูก Sell on Fact กันออกมาหลังจากที่มีการเซ็นสัญญาขายเสาเข็มให้กับทางด้านของ ITD ใช้ในโครงการรถไฟฟ้าไทยจีน ก็คิดเป็นมูลค่ากว่า 98 ล้านบาทเลยทีเดียว และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ